สั่นสะเทือนจิตแบบนี้ได้ผลลัพธ์ทันที เพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาล เพียงแค่ประโยคเดียวที่ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตและเข้าถึงจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งดื่มด่ำของเรา เพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราลุกขึ้นมา ทำสิ่งต่างๆให้กับตัวเราเอง เพียงแค่ประโยคเดียวที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตไปตลอดกาล เพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นที่ทำให้ชีวิตของเราไม่เหมือนเดิม The Masterpiece ลับสุดยอด เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่สี่ สั่นสะเทือนจิตแบบนี้ได้ผลลัพธ์ทันที เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด เป็นสัมผัสและความรู้สึกที่จิตวิญญาณได้ตื่นรู้เบิกบานอย่างแท้จริง เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ทำให้เราได้ตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างแท้จริง ประโยคนี้ทำให้เราได้เห็นถึงคุณค่าของชีวิต คุณค่าของความเป็นมนุษย์ คุณค่าของความรู้สึกที่เหนือกว่า คุณค่าที่ทำให้เราเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเราไปตลอดกาล แค่ประโยคเดียวเท่านั้นทำให้เราเป็นคนใหม่ที่ไว้วางใจตัวเอง ทั้งสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความหมาย เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ผุดขึ้นในใจทำให้รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ทำให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเรา เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ทำให้ชีวิตของเราค้นพบความรู้สึกและคุณค่าของชีวิตอย่างเหลือล้น ประโยคที่ทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์อย่างท่วมท้น ได้สัมผัสกับแรงบันดาลใจ inspiration ความรู้สึกหลงไหล คลั่งไคล้ ที่ทำให้เรากลับมาเห็นความสำคัญของชีวิต และกลับมาเห็นความรู้สึกของตัวเราเอง ประโยคเดียวเท่านั้นที่ทำให้รู้สึกถึงความจริงใจ รู้สึกถึงแสงสว่างของหัวใจ รู้สึกถึงความสว่างไสว ของจิตวิญญาณ และ รู้สึกถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด แค่ประโยคเดียวเท่านั้นที่เรากำลังรู้สึกกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง เพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นที่จิตวิญญาณดวงนี้เข้าถึงความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุด เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความใสสว่าง งดงามและไว้วางใจตัวเอง เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของเรา กระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึกให้เรากล้าเผชิญกับความจริง กล้าเปลี่ยนแปลงชีวิต กล้าใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุด เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ทำให้เราได้ค้นพบความอิ่มเอมของชีวิต ความรู้สึกอันเป็นที่รักของตัวเองอย่างแท้จริง เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ทำให้เราหยุดไล่ล่า คุณค่าและความหมายจากภายนอก ทำให้รู้สึกถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และทำให้เรามองเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เพียงแค่ประโยคนี้เท่านั้นที่ทำให้รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เรากำลังจะเปลี่ยนอนุภาคเล็กๆ ที่เป็นพลังงานควอนตัมในจิตใต้สำนึกของเราไปสู่ระดับความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ไปสู่ความรัก ความเมตตา ไปสู่หัวใจที่เต็มไปด้วยความสว่างไสว ไปสู่จิตวิญญาณที่ตื่นรู้เบิกบาน เพียงประโยคนี้เท่านั้นที่เรารู้สึกกับชีวิตได้อย่างแท้จริง ประโยคนี้ก็คือ ความซาบซึ้ง เพียงแค่คำว่าซาบซึ้ง เพียงแค่ความรู้สึกซาบซึ้ง ที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในจิตใต้สำนึกและดวงวิญญาณของเรา คำว่าซาบซึ้ง คือความรู้สึกที่ทรงพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ที่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อใดที่เรารู้สึกซาบซึ้ง และรู้สึกถึงหัวใจที่ทรงพลังอำนาจอย่างแท้จริง เมื่อนั้นเราจะเปลี่ยนโลกภายใน และเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่ความรู้สึกซาบซึ้ง จะทำให้เราผ่านขีดจำกัด และเป็นอิสระจากสิ่งที่เคยโหยหา เพราะมันได้เติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไป และเติมเต็มสิ่งที่เราแสวงหามาตลอดชีวิต นั่นคือ ความอิ่ม ความเต็ม ที่ผมใช้คำว่า ความซาบซึ้ง มันซาบซึ้งเหลือเกิน ทุกครั้งที่ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของเรา จงรู้เถิดว่า เรากำลังสัมผัสกับประสบการณ์ ยอดเยี่ยมที่สุดที่เกิดขึ้นแล้วในหัวใจของเรา ประสบการณ์ที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากความรู้สึกผิด ความซาบซึ้งนี้แหละ เป็นความรู้สึกที่ถูกถ่ายทอดออกจากหัวใจของเรา และตระหนักรู้ในตัวเราว่า มันคือความซาบซึ้งที่ได้ใช้ชีวิต ได้ค้นพบความมหัศจรรย์ในชีวิต ได้ค้นพบความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ซาบซึ้งที่รู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ซาบซึ้งที่เรารู้สึกถึงสิ่งดีงาม ซาบซึ้งที่เราได้ค้นพบชีวิตยอดเยี่ยมที่สุด ในปัจจุบัน ในสติปัญญา และสติสัมปชัญญะ ความซาบซึ้งนี้แหละที่หลอมละลายหัวใจ ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กที่แผ่ซ่านออกจากหัวใจของเรา เป็นความรู้สึกซาบซึ้ง เป็นความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ เป็นความรู้สึกโชคดี เป็นความรู้สึกตื่นตะลึงซาบซ่าน ที่เรากำลังรู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริง นี่แหละคือความซาบซึ้ง ประโยคนี้เท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตและจิตวิญญาณของเรา ความรู้สึกนี้เท่านั้นที่กระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึกให้ทรงอานุภาพอย่างไร้ขีดจำกัด ความซาบซึ้งนี้แหละที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตและวงโคจรของเราไปตลอดกาล ความซาบซึ้งคือสิ่งที่หัวใจและจิตวิญญาณตื่นโพร่งขึ้น ความซาบซึ้งคือการค้นพบอารมณ์และความรู้สึกดื่มด่ำที่เต็มไปด้วยพลังความตระหนักรู้ เต็มไปด้วยชีวิตที่ทรงพลังอำนาจอย่างแท้จริง ความซาบซึ้งทำให้รู้สึกถึงสำนึกรู้ รู้สึกถึงความกตัญญู รู้สึกถึงจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยรัก ความซาบซึ้งนี้แหละคือความชื่นชมยินดี ความปรีดาปราโมทย์ ความอิ่มเอมของชีวิต และความรู้สึกที่ไม่มีเงื่อนไข ความซาบซึ้งเป็นความรู้สึกของความรัก และหัวใจที่ไม่มีข้อแม้ ความซาบซึ้งเป็นความรู้สึกที่ไม่อิจฉาริษยา ไม่ติดยึด ไม่ติดค้างกับสิ่งใดๆ และเข้าถึงความรู้สึกที่อิสระจากทุกสิ่ง เพียงความซาบซึ้งนี้แหละที่ทำให้ดวงวิญญาณของเราทุกคนได้ค้นพบพลังอำนาจอันเร้นลับของจิตใต้สำนึก จงเข้าไปถึงความรู้สึกของความซาบซึ้ง จงจูนตัวเองกับจิตใต้สำนึก และสัมผัสกับความซาบซึ้ง จงสัมผัสกับหัวใจ สัมผัสกับจิตวิญญาณของความรู้สึกนี้ เป็นจิตวิญญาณที่ซาบซ่านและซาบซึ้งอยู่ในหัวใจของเรา ความซาบซึ้งคือความรู้สึกเข้าอกเข้าใจ เป็นอิสระจากอดีต จากความอยาก ความดิ้นรน ความโกรธ ความหิวกระหาย ความหลง และไม่ปวดร้าวกับสิ่งที่เคยผ่านมา ความซาบซึ้งคือการกลับมาให้อภัยตัวเอง มารู้สึกตัว มารู้จักชีวิต มารู้สึกถึงความจริงของสรรพสิ่ง และกลับมารู้จักตัวเราเองอย่างแท้จริง ความซาบซึ้งเป็นการค้นพบความสมดุลและกลมกลืนกับธรรมชาติ เหล่านี้คือการเข้าถึงความรู้สึกของความซาบซึ้งตรึงใจ การรู้สึกซาบซึ้งเหลือเกิน เกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ทรงพลังอำนาจในหัวใจของเรา เป็นความรู้สึกบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากสติสัมปชัญญะ ที่ได้ค้นพบความสงบ ความสว่าง และความเบิกบาน เป็นความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเอง เป็นความรู้สึกที่ได้ค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ค้นพบความรัก ค้นพบจิตวิญญาณที่สว่างไสว ค้นพบสำนึกรู้อันสูงส่งของชีวิต ความซาบซึ้งนี้ที่ทำให้เราสามารถขจัดขยะที่สะสมในหัวใจของเรา เมื่อสิ่งที่หมักหมมของจิตถูกดึงออกมา เราจะหลุดพ้นจากการจมปลัก ขณะที่ซาบซึ้ง เราสามารถตระหนักรู้ถึงชีวิตอันยิ่งใหญ่ เรากำลังค้นพบพลังอำนาจของความรัก เรากำลังค้นพบความลับแห่งชีวิต เรากำลังค้นพบความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก เมื่อเราค้นพบความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมนี้แล้ว ขอให้รู้เถิดว่า นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่หัวใจของเราจะรู้สึกว่าเรากำลังได้สื่อสารกับจิตใต้สำนึก และสื่อสารกับตัวเราเองได้อย่างแท้จริง ขอให้เราสัมผัสกับความรู้สึกนี้ ขอให้เรารู้สึกกับจิตวิญญาณนี้ เพียงแค่ความรู้สึกซาบซึ้งที่สั่นสะเทือนอานุภาพอยู่ในหัวใจของเรา จะทำให้เราปลดล็อกความรู้สึกหรือความคิดที่ติดค้างอยู่ในหัวใจของเราทั้งหมด คำว่าซาบซึ้งนี้ไม่เพียงแต่สั่นสะเทือนหัวใจของเราเท่านั้น ความรู้สึกของคำกล่าวนี้ยังเปลี่ยนโลกภายใน จะเปลี่ยนจักรวาลไปตลอดกาล ความซาบซึ้งคือการที่หัวใจค้นพบความรู้สึกที่เหนือกว่า ความรู้สึกของจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ และเข้าถึงพลังธรรมชาติอันลึกลับของจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง ความซาบซึ้งกำลังเปลี่ยนชะตาชีวิตของเรา ความซาบซึ้งกำลังทำให้เราค้นพบพลังอำนาจของชีวิต ความซาบซึ้งทำให้เราค้นพบศรัทธาและปัญญาอันแรงกล้าที่ทำให้รู้สึกถึงจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ ความซาบซึ้งคือกระบวนการอันลึกลับของจิตใต้สำนึกที่กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพโดยแผ่รัศมีออกจากหัวใจของเรา ขอให้พวกเราได้สัมผัสกับความซาบซึ้งนี้ รู้สึกซาบซึ้งกับคำคำนี้ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุดบนโลกใบนี้ ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งที่เกิดขึ้นกับหัวใจของเราทุกวินาที จงค่อยๆหายใจเข้าอย่างดื่มด่ำ เพื่อสัมผัสกับความซาบซึ้ง สัมผัสกับจิตวิญญาณที่กำลังรู้สึกถึงความซาบซึ้ง รู้สึกกับจิตวิญญาณแห่งความอิ่มเต็มในชีวิต รู้สึกถึงธรรมชาติอันเร้นลับที่กำลังแผ่รัศมีออกจากหัวใจของเรา เรารู้สึกได้แล้ว ความซาบซึ้งคือสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ความซาบซึ้งกำลังเปล่งประกายรัศมีที่เจิดจรัสออกจากหัวใจของเรา ขอให้พวกเราได้ค้นพบความรู้สึกนี้ ขอให้พวกเราได้ทวนกระแสแห่งยุคสมัย ขอให้เราได้สัมผัสกับความรู้สึกของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังหลอมรวมพลังอำนาจความรู้แจ้งแห่งสติ สัมปชัญญะ จงใช้ช่วงชีวิตในวินาทีนี้ ในลมหายใจนี้ เพื่อก้าวข้ามพ้น คอมฟอร์ตโซน ที่ติดยึดอยู่ จงรู้ว่าเราคือหนึ่งเดียวกับจักรวาล เราคือแสงสว่าง เราคือความรู้อันทรงพลัง ความรู้สึกที่เป็นแก่นแท้นี้ จะทำให้พวกเราได้ค้นพบพลังอำนาจแห่งความรัก ความรักที่เกิดขึ้นจากความซาบซึ้ง ความซาบซึ้งที่ทำให้รู้สึกถึงความรัก และความรู้สึกนี้เองที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบอำนาจอันแสนวิเศษของชีวิต ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสมดุล จะทำให้สามารถรับรู้ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ผ่านอายตนะภายในของเรา ทั้งยังค้นพบความเป็นอิสระ ความเป็นกลาง ความมีสติปัญญา และความสมดุลของชีวิต อันเป็นวิถีแห่งการค้นพบความรู้สึกซาบซึ้ง ความซาบซึ้ง แค่คำคำนี้ โลกภายในของเราจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล แค่ความรู้สึกนี้ จิตวิญญาณของเราจะสามารถตื่นรู้จากความหลับไหล นี่คือพลังเร้นลับของชีวิต ที่ทำให้ค้นพบความสว่างไสว และความตื่นโพร่งแห่งจิตวิญญาณของพวกเราอย่างแท้จริง ขอให้ทุกคนได้ค้นพบความซาบซึ้งของชีวิต และมีชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองตลอดชั่วนิจนิรันดร์ ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก